กราบทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุขคนเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศน้องตะวันก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับน้องตะวันคือเก่าเนาะ นอกจากทุกคนตอนนี้น้องตะวันก็ยืนอยู่ที่อ่าสถานีหมอชิดเนาะเป็นหมอชิดเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เนาะน้องตะวันจะได้พาทุกท่านเนาะไปเดินชม เมืองใต้ดินเนาะจ้ะเนาะข้างล่าง เพราะว่าน้องตะวันหยุดคนเดียวเด้อมื้อนี้บ่มีหมู่ไปเที่ยวก็เลยมาหา ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศแถวใกล้ๆเนาะให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเด้อจ้า เดี๋ยวน้องตะวันก็จะได้พา ทุกท่านลงไปใน ห้างชั้นใต้ดินหรือว่าไปเบิ่งเมืองใต้ดินกันเลยเนาะจ้าทุกคน เนาะด้านหน้าของน้องตะวันก็จะเป็น สถานีหมอชิด BTS เนาะ เป็น BTS หมอชิด อืม แต่ว่าที่น้องตะวันจะลงไปแมน MRT จตุจักรเนาะจ้าทุกคน ปะว่าสิเป็นจังใดกับไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้าตอนนี้น้องตะวันกะ เดินมาฮอดแล้ว น้องตะวันเดินมาฮอดแล้วจ้า MRT จตุจักร เดี๋ยวเราจะลงไปเดิน ชมอ่า ใต้ดินกันเลยเนาะจ้าทุกคนเนาะ ก็จะเป็น ขึ้นมาเนาะ เป็นบันไดเลื่อนทางลงเนาะจ้ะ น้องตะวันก็จะพาทุกท่านลงบันไดเลื่อนกันเลยเนาะจ้า บันไดเลื่อนเพิ่นแบบ สูงมากเลย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะจ้ะทุกคนก็จะมีแบบว่าคนมาเที่ยวหลายเนาะ เพิ่นมาใช้บริการอ่า MRT หลายพอสมควรเพราะว่า เป็นมื้อที่ว่าเปิดตลาดนัดจตุจักรตลาดใหญ่เนาะจ้ะมื้อนี้ เนาะจ้ะทุกคนตอนนี้น้องตะวันก็อยู่ที่อ่าเมืองใต้ดินเนาะหรือว่า MRT จตุจักรเนาะจ้ะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องตะวันจะได้มาถ่ายภาพบรรยากาศภายในสถานี เมืองใต้ดินเนาะหรือว่ามาอ่าพาทุกคนมาชมห้าง ชั้นใต้ดินเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเป็นจังใดเพราะว่าน้องตะวันเคยมาแต่ตอน ยามกลางคืนเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นยามกลางวันเนาะเดี๋ยวน้องตะวันก็จะได้ ไปถ่ายหรือว่าเก็บภาพบรรยากาศว่าตอนนี้เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงหยัง หลายบ่เนาะ ว่าสิเป็นจังใดก็ พาพี่น้องไปหาเบิ่งหาชมนำกันเลยจ้า เนาะจ้ะทุกคนพอเรามาฮอดทางนี้ก็จะเป็นทางเขาเนาะ เราก็จะย่างกันไปเลย และเนาะโซนด้านนี้เพิ่นจะตกแต่งใหม่ มือบ่เฮิงเลยเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพิ่นจะมาติดเป็นแบบว่า เดอะซีรีส์เป็นแบบซีรีส์เนาะ ว่าสิเป็นจังใดเดี๋ยว เดี๋ยวน้องตะวันก็จะพาทุกท่าน เข้าไปเบิ่งห้างใต้ดินกันเลยจ้า เมื่อกี้นี่เป็นบอนที่วัดอุณหภูมิเนาะน้องตะวันก็เลยบ่ได้ถ่าย พอเข้าเขามาทางนี้ก็จะมีแบบว่า ความรู้สึกเข้ามาครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบเนาะแต่ทุกคนเนาะ พอเราเดินมาแถวนี้ก็จะเป็น ร้านค้าเนาะ ร้านค้าต่างๆ เนาะมีโซนขายของกินเนาะแต่แล้วก็เสื้อผ้าเนาะจ้ะทุกคนเนาะ นี่ จุดนี้คือแบบว่า สวยมากเลยเนาะ สามารถมาถ่ายรูปได้ ทางออกหนึ่งจตุจักร นี่เราก็เดินมาฮอดแล้ว เป็นคือแบบห้างเลยเนาะ โอ้เพิ่นจะมีอาหารเจนำเด้อจ้ะทุกคน เนาะ โซนด้านนี้ก็จะขายอาหารเจเด้อจ้า นี่ ว้าวอาหารเจเนาะ ทุกท่านก็สามารถมาเลือกรับประทานได้เด้ออาหารเจเพิ่นก็เปิด เปิดขายเนาะ มีหลายเมนูเลยจ้ะ สวยงามมากเลย บ่ว่าจะเป็นกับข้าวเนาะหรือว่าพวกแบบว่า ผัดเส้นของหวานเนาะก็จะเป็นอาหารเจหลายเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ นี่ หลายๆคนหรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นคุ้นเคยเนาะหรือว่าเคยเบิ่งในหลายๆช่องเนาะ ที่เอาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นโต๊ะเก้าอี้เนาะเพื่อรับ รับนั่งนั่งรับประทานอาหารเนาะจ้ะทุกคนเนาะโซนนั้นเนาะ มันก็จะมีหลายโต๊ะเลยเนาะ สามารถแบบว่าไปซื้อแล้วก็มานั่งรับประทานอาหารได้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีแบบ หลายแบบเนาะ โอ้ไปรษณีย์ก็มีเด้อทุกคนเนาะ อืม สะพานลาว เนาะ ส่วนอ่าบอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์การเรียนรู้ของประชาชนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ สามารถ มาอ่าอ่านเบิ่งได้เนาะ มุมกทมยามค่ำคืนเนาะ งาม ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นอ่า สนามหลวงเนาะจ้ะทุกคนเนาะ สวยงามมาก เดี๋ยวน้องตะวันก็จะพาทุกท่านเดินชมต่อกันเลยจ้า วันหยุดเนาะหรือว่าอยากมาพักผ่อนก็สามารถมาได้เด้อจ้ะทุกคนเพราะว่า เย็นแบบนั่งสบายเนาะเพิ่นมีแบบเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนเนาะหรือว่านั่งรับประทานอาหารเนาะจ้ะทุกคน เซเว่นก็มีนำเด้อจ้า โซนด้านก็จะเป็นเซเว่น เป็นคือแบบห้างเลยแหละเนาะน้องตะวันเอิ้นว่าห้าง ห้างใต้ดินเด้อจ้ะทุกคน <laughs> เพราะว่ามีขายแบบทุกอย่างเลยเนาะ มาโซนด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะจ้า เพิ่นก็ขายบ่ได้แพงเนาะ เริ่มต้นประมาณตัวละร้อยยี่สิบเนาะหาสองร้อย ห้องน้ำก็มีแบบว่าให้บริการเฮาเนาะ มีทั้งห้องน้ำมีตั้งแบบตู้ เอ ที เอ็ม เนาะจ้ะทุกคนเนาะ เนาะโซนด้านหน้าของน้องตะวันก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องตะวันอาจจะพาทุกคนเนาะลงไปเบิ่งอีกชั้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็จะเป็นชั้นที่เพิ่นแบบว่า จำหน่ายตั๋วเนาะจ้ะทุกคนเนาะ นี่ โซนด้านนี้ก็จะเป็นอ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นจำหน่ายตั๋วเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ถ้าว่าเราอยากอ่าซื้อเองก็สามารถมาซื้อได้ที่ตู้เลยเนาะจ้ะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็น ตู้กดบัตรต่างๆเนาะจ้ะทุกคนอ่าเราจะไปสถานีใดเนาะเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราจะไปได้เลยจ้า เป็น MRT เนาะจ้ะทุกคนเนาะ มันก็จะมีอ่าช่องต่างๆเนาะน้องตะวันได้ลงมากับน้องตะวันก็เลยจะถือโอกาส มารีวิวอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะทุกคนเนาะ ก็จะมีบอก สำหรับค่าโดยสารอาจจะเป็นหยอดเหรียญเนาะ อ่าส่วนอ่า ช่องนี้ก็จะเป็นแบงค์เนาะจ้ะทุกคนเนาะ นี่เพิ่นก็มีชาวต่างชาติเพิ่น มาหยอดนำเนาะ อ่าชั้นที่เราจะนั่งรถก็คือเป็นชั้นที่สามเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบว่าห้างนี่แบบโอ้ลึกเนาะ ลึกมากเลย แล้ว พอเราซื้อตั๋วแล้วเราก็จะไปอ่ามีมีเหรียญเนาะคล้ายๆช็อกโกแลตเนาะ เราก็สามารถไปแตะแล้วก็ออกได้เลยเนาะจ้ะทุกคนเนาะ น้องตะวันก็ขึ้นมาแล้วเด้อจ้าเด้อน้องตะวันก็จะได้พาทุกท่านเนาะ สิได้ขึ้นไปข้างบนแล้วเด้อจ้าทุกคนน้องตะวันก็ถ่ายบรรยากาศภายใน ห้างใต้ดินเนาะให้ท่านผู้ชมได้รับเบิ่งรับชมกันแล้ว มาโซนด้านนี้ก็น่าจะขึ้นไปอ่าสวนจตุจักรเนาะจ้าทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องตะวันสิลุ้นว่าน้องตะวันสิไปทะลุอยู่บ่สวนจตุจักร สวัสดีค่ะ <laughs> เอาละเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะน้องตะวันก็ได้มาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศภายใน ห้างชั้นใต้ดินหรือว่าเมืองใต้ดินให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอ่าได้ชมกันแล้วเด้อจ้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะน้องตะวันก็จะได้แบบว่า จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อจ้า ก็สำหรับคลิปนี้น้องตะวันก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกท่านเนาะที่ให้เกียรติเข้ามารับชม คลิปน้องตะวันแต่ต้นจนจบเนาะ จังใดก็อย่าลืมอ่าฝากกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะจ้าเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องน้อง Tavanhchannel เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย